วันที่ 22 นี่คาซึมะ เมื่อไหร่จะจูบฉันล่ะคะ ก็นะ ถ้างั้นเรามาแสดงให้เห็นเลยดีกว่าว่าเราถึงขั้นไหนแล้ว งั้นขอใช้สิ่งนี้หน่อยสิ จูบเลย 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 เอ๊ะ บาย ทำจริงเหรอนั่นน่ะ เอ๊ะ เป็นไรเหรอคะ ทำหน้าเหมือน วันที่ 23 เมกุมิน เอ๊ะ มีอะไรเหรอคะ ท่าทางแปลกๆนะ ไม่สบายใจเหรอคะ หรือว่าหิวข้าวแล้ว สงสัยจังว่าเธอกับคนอื่นๆ จะยอมให้ฉันทำตามใจไหมนะ ฉันเหรอคะ เพราะเมกุมินเป็นคนเดียวที่ทำตามใจให้นี่ แค่ฉัน ใช่แล้วมีแค่เมกุมินคนเดียวนั่นแหละ ถ้างั้นทำแบบนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมคะ หอมจัง ห้ามไปทำแบบนี้กับใครที่ไหนนะ วันที่ 24 ดูเหมือนว่าวันนี้จะอยู่นอกเครื่องแบบนะคะเนี่ย พุทธ อ๋อ ดาร์กเนตบอกมาน่ะ สุดท้ายคนที่ช่วยเหลือเพื่อนยามเดือดร้อน ก็มีแค่เขานี่แหละ แต่ว่าตอนที่คาซึมะไปช่วยคนอื่นที่ไม่ใช่ฉันแล้ว ฉันแอบรู้สึกอิจฉานิดหน่อยนะคะ
对我来说，
รบกวนพูดออกมาด้วยค่ะ
风光无限的是你。